ชวนคุณผู้ชมไปดูมุมมองของ RayDalio ก่อนนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นเจ้าพ่อ hedge fund ยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะ ทุกครั้งที่เขาพูดไม่ว่าจะเรื่องของการลงทุนเองนะคะ หรือแม้แต่ในมิติต่างๆ หลายคนก็รับฟังเสมอนะคะ เช่นเดียวกับล่าสุดค่ะ เขาไปออกรายการ Squawk Box ของทาง ซี เอ็น บี ซี นะคะ แล้วก็พูดถึงมิติเรื่องของตัว Bitcoin นะคะ รวมถึง Cryptocurrency ด้วยค่ะ โดยเขาใช้คำนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้า Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ คือเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ regulator หรือว่าผู้กำหนดนโยบายนี่แหละจะ kill it นะคะ คือจะจัดการมาในท้ายที่สุดนะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว RayDalio เองเขาก็มี Bitcoin อยู่ในพอร์ตการลงทุนของเขานะคะ แต่ว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้นะคะ เขาบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นสิ่งที่เรารอจับตาค่ะ เพราะว่าแรงเก็งกำไรที่มหาศาลนะคะ รวมถึงความผันผวนของราคา Bitcoin ทำให้หลายคนเนี่ยนะคะ มองว่าตลาดนี้จะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหน มุมมองของ RayDalio บอกแบบนี้ค่ะว่าเขาก็ไม่สามารถตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ ว่า Bitcoin จะไปยังไงนะคะ แต่สิ่งที่เขาสังเกตได้เลยคือท้ายที่สุดค่ะ ถ้า Bitcoin ประสบความสำเร็จจริง คือได้รับการยอมรับอย่างดีจากสังคมในวงกว้างนะคะ ก็คือสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ รับรองนะคะว่าทางด้านของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะจัดการ crypto เคอเรนซีสกุลนี้และสกุลอื่นๆอย่างแน่นอนและมีแนวทางการจัดการเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะสิ่งที่เราเห็นได้ค่ะอย่างจีนเองนะคะ อินเดียเองเนี่ยประกาศชัดเจนนะคะว่าเขาเองเนี่ยตัดสินใจแบนนะคะ คือไม่เอาเด็ดขาดเลยสำหรับตัว crypto เคอเรนซีไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือสกุลอื่นๆนะคะ ในขณะที่ฝั่งของเอลซัลวาดอร์นะคะก็อีกขั้วหนึ่งเลยนะคะ คือประกาศให้ใช้เหมือนเงินปกติสกุลหนึ่งเลยนะคะ ในขณะที่อเมริกาเองตอนนี้ยังไม่ได้วางท่าทีชัดเจนมากนักนะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะพยายามเข้ามากำกับดูแล เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปนะคะ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทางการสหรัฐเองนะคะ ก็มีการพูดถึงนะคะ มาตรการในการกำกับดูแล crypto เคอเรนซีเหล่านี้ให้กับนักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนรายย่อยด้วยนะคะ โดยมีการระบุนะคะ โดยแกรี่ เกนสเลอร์นะคะ ประธานคณะกรรมาธิการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหรือว่ากลต.สหรัฐเนี่ยบอกว่าตอนนี้คณะกรรมาธิการเนี่ยกำลังทำงานแข่งกับเวลานะ เพื่อที่จะบัญญัติกฎระเบียบและปกป้องนักลงทุนรวมถึงดูแลทรัพย์สินดิจิทัลใหม่เหล่านี้นะคะ อย่างไรก็ตามถ้าย้อนกลับไปนะคะ Bitcoin เองนะคะ ปรับตัวขึ้นมา สิบสอง เดือนเนี่ยขึ้นมาถึง สี่ เท่าทีเดียวนะคะ แล้วก็ราคาล่าสุดก็เคลื่อนไหวประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็เคยขึ้นไประดับสูงสุดนะคะ ประมาณสักกว่า หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่ผ่านมาด้วย ซึ่งประเด็นเหล่านี้หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะ เพราะว่ารัฐบาลแต่ละประเทศก็มีท่าทีกับ Bitcoin แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจีน อินเดียแบนชัดเจนนะคะ อเมริกาตอนนี้กำลังดูท่าทีอยู่ว่าจะจัดการอย่างไรจะเข้าไปควบคุมมากน้อยแค่ไหน ขณะที่เอลซัลวาดอร์ก็ชัดเจนนะคะว่าประกาศให้ใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนมุมมองของ RayDalio ค่ะก็บอกว่าในความเป็นจริงแล้ว Bitcoin เนี่ยนะคะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีมูลค่าที่แท้จริงหรือว่า intrinsic value นะคะ สิ่งที่ Bitcoin เป็นค่ะก็คือเป็นมูลค่าที่นักลงทุนในตลาดยอมรับนะคะ เขาใช้คำว่าเป็น perceived value นะคะ ดังนั้นสินทรัพย์นี้อาจจะได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงเวลาหนึ่ง และจืดชืดไปนับจากที่มีการบูมไปแล้วนะคะ โดย RayDalio บอกชัดเจนทีเดียวค่ะว่าอาจจะกลายเป็นเหมือน tulip mania ก็ได้ นี่คือสิ่งที่นักลงทุนสถาบัน hedge fund ยักษ์ใหญ่ของโลกบอกเอาไว้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ RayDalio ก็ไม่ได้ปฏิเสธ Bitcoin เหมือนกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ซะทีเดียวนะคะ เพราะเขาเคยพูดถึง Bitcoin ในมุมที่บอกว่าน่าสนใจ และตัวเขาเองก็ยอมรับค่ะว่าสิ่งที่เขาเลือกที่จะจัดสรรให้กับนักลงทุนตอนนี้ก็มี Bitcoin อยู่ในพอร์ตได้ แต่ว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากนะคะ เพราะว่าตัว Bitcoin เองเนี่ยอาจจะมีเรื่องของตัว correlation นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นค่อนข้างต่ำนั่นเอง แต่ว่าเขาก็ระบุชัดเจนค่ะว่าถ้าเทียบกับทองคำแล้วยังมีน้อยกว่าทองคำมากทีเดียวค่ะ นั่นก็เป็นมุมมองของ hedge fund ยักษ์ใหญ่นะคะ อย่าง RayDalio ที่พูดถึง Bitcoin นั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ